สวัสดีครับ ส่งงาน dmax 1.9 2020 ครับ สเต็ปซิ่งควันสวยๆ มาฟังไปเป็นไงครับผม เกียร์4ครับ เกียร์5ครับ 5 เกียร์พอแล้วครับ ไม่เล่นเยอะ เกียร์5ครับ เกียร์5ครับผม เกียร์5ครับ เกียร์5เกียร์5ครับผม เกียร์5นะครับ ยกแล้วนะครับ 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 เสียวเลยครับผม จัดให้จบๆแน่นอนครับผม นายจูนเนอร์ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ถามความรู้สึกลูกค้าครับ ลูกค้าครับเป็นยังไงบ้างครับ
เสียวเลยครับพี่
เสียวไหม
เสียวเลย
<laughs> เสียวเหมือนกัน ผมคนขับผมก็เสียวเหมือนกันครับผม
เองเลย
<laughs> จบๆนะ
ครับผม
จัดให้จบๆครับ นายจูนเนอร์ครับ220สบายครับผม รีแมพ 3,900 เท่านั้นครับ 1.9 2020 ครับผม